สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำขนมสอดไส้ หรือว่าขนมใส่ไส้กันนะคะ ตัวไส้เข้มข้นหวานกำลังพอดี ตัดกับตัวเนื้อแป้งเนียนนุ่มเค็มนิดๆ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนก็คือใบตอง นำใบตองไปเช็ดทำความสะอาดให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าตามใบเนี่ยจะมีพวกฝุ่นแล้วก็พวกยางเกาะติดอยู่ แล้วก็ฉีกใบตอง แผ่นใหญ่ก็ประมาณ 5 นิ้ว แผ่นเล็กก็ประมาณ 4 นิ้ว นำใบตองมาทบพับครึ่ง ทำตามในรูปเลยนะคะ แล้วก็ตัดจากกึ่งกลางใบตองขึ้นไปเป็นมุมแหลมเฉียง ก็จะได้ประมาณนี้เลย ใบเล็กก็ทำเหมือนกันเลย ก็นำมาทบครึ่งแล้วก็ตัดเฉียงแหลมขึ้นไป เสร็จเรียบร้อยแล้วใบเล็กใบใหญ่ แล้วก็เตี๋ยวตัวคาดนี่ ปกติจะใช้ใบมะพร้าว ถ้าไม่มีก็ใช้ใบตองแทน หรือว่าใช้ใบเตยแทน แล้วก็กลัดไม้ ใครไม่มีก็ใช้ไม้จิ้มฟันแทน ใครจะตากแดดให้ใบนิ่มๆ หรือว่าจะลวกน้ำร้อนก็ได้ เตรียมใบตองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาผัดไส้มะพร้าวกัน วัตถุดิบที่นำมาผัดก็มีตามนี้เลย เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิป กดคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปดูได้เลยนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟ ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงก็ใช้ได้ แต่น้ำตาลมะพร้าวก็จะทำแล้วก็จะมีความอร่อยกว่า หวานมันเค็มนิดๆ ไฟที่ใช้นี่ใช้ไฟอ่อนสุดเลย ตามด้วยเกลือป่น ใครชอบตัวขนมมีสีน้ำตาลเข้มก็เคี่ยวน้ำตาลไปนานๆ แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยแล้วก็เคี่ยวไป แต่น้ำตาลมะพร้าวก็จะมีสีเข้มอยู่แล้วก็ไม่ต้องเคี่ยวนานมาก ใครจะใส่น้ำตอนนี้เลยก็ได้ แล้วก็คนตลอดเวลา ไม่งั้นน้ำตาลเขาจะไหม้ติดก้นกระทะ พอน้ำตาลเริ่มละลายก็เตรียมใส่มะพร้าวได้เลย ใครจะใช้เป็นมะพร้าวค่อนไปทางอ่อนก็ได้นะคะ พอใส่มะพร้าวลงไปแล้วก็อย่าหยุดมือคนตลอดเวลา จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่า ค่อยๆทยอยใส่ อย่าใส่พรวดทีเดียวหมดนะคะ พอใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่ว เพราะว่ามะพร้าวแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางที น้ำเขาจะเยอะ เขาก็จะมีความแฉะมาก ค่อยๆผัดไปถ้าแห้งเกินไปก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำลงไปได้อีก พอผัดแห้งได้แบบนี้ก็เตรียมตักขึ้นได้เลยค่ะ สีสวยมาก พอตัวไส้เริ่มอุ่นๆ ที่เราพอจะปั้นได้ก็ปั้นไปเลย ปั้นแล้วก็กดๆ เขาจะได้แน่นๆ แล้วก็คลึงๆนิดหน่อยจะได้เป็นทรงกลม เสร็จเรียบร้อย ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ ปั้นไส้เสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนไปทำตัวแป้งกัน นำฟักทองไปล้างน้ำแล้วก็ปอกเปลือก ใครจะนำมาต้มหรือว่านำไปนึ่งก็ได้ ต้มเสร็จก็นำมาใส่ในอ่างผสม วิธีจะดูว่าฟักทองสุกไม่สุกก็ใช้ไม้แหลมจิ้มดู ถ้าไม้จิ้มเข้าก็เป็นอันว่าสุกใช้ได้ก็นำขึ้นมาได้เลย บดร้อนๆเนี่ยเขาจะบดง่ายมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อน ไปทำในส่วนของใบเตยกัน ตัดหรือหั่นใบเตยเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าเวลาปั่นเขาจะได้ปั่นง่ายๆ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาใส่โถปั่นได้เลยใส่น้ำเปล่า 200 ml พอใบเตยปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ ใครจะกรองด้วยผ้าขาวบางก็ได้ คั้นน้ำใบเตยเสร็จแล้วก็ได้ประมาณ 180 ml เราจะใช้น้ำใบเตยแค่ 150 ml นะคะ เตรียมอ่างผสมใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป แล้วก็ทยอยใส่น้ำใบเตย ไม่ต้องใส่พรวดไปทีเดียวหมดนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ แล้วก็คลุกเคล้านวดไปเรื่อยๆการที่เรานวดแป้งก็จะทำให้ขนมเนี่ยเขาจะมีความเนียนนุ่มแล้วก็เหนียวหนึบ นวดไปเรื่อยๆจนแป้งเขาเนียนแบบนี้เลย วิธีแก้ถ้าเหลวเกินไปก็เติมแป้งลงไปได้อีก วิธีเช็คว่าแป้งใช้ได้หรือยังก็บีบออกมาแบบนี้นะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็ลองบีบแบนๆดูว่าถ้าเนื้อแป้งเขาติดกันไม่หลุดลุ่ยก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอแป้งใช้ได้แล้วก็เอาผ้าขาวบางชุบน้ำก็ปิดไว้ก่อน ไปทำในส่วนของฟักทองกันค่ะ ฟักทองที่ต้มสุกที่เราบดไว้แล้ว เทแป้งข้าวเหนียวลงไป แล้วก็นวดผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าแป้งแห้งเกินไปก็เติมน้ำเปล่า ทยอยเติมน้ำลงไปนะคะ ตัวฟักทองเนี่ยเขาก็จะมีน้ำอยู่แล้ว เราก็ใส่น้ำไม่ต้องเยอะ นวดนวดแล้วก็ทยอยเติมน้ำ นวดแป้งจนได้แป้งเป็นเนื้อเนียนเหนียวนุ่มแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ไปเตรียมห่อกันได้เลย ดึงแป้งออกมาแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆ ปั้นคลึงเบาๆแล้วก็ทำให้แบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไป หุ้มให้มิดตัวไส้เลย พอแป้งหุ้มตัวไส้มิดหมดแล้วก็ใช้วิธีคลึงๆแบบนี้ลูกจะได้กลมๆ ทำแป้งฟักทองเสร็จแล้วก็มาทำแป้งใบเตย พอปั้นแป้งเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เอาผ้าขาวบางชุบน้ำคลุมไว้ก่อน ตัวแป้งจะได้ไม่แห้ง เราก็ไปทำตัวแป้งกะทิกันก่อน นำกะทิมาเทใส่ในหม้อ ตามด้วยน้ำเปล่า แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ให้แป้งข้าวเจ้าเขาละลายเข้ากับน้ำกะทิก่อน พอคนละลายเข้ากันดีแล้ว ใครจะไปกรองในกระชอนตาถี่หรือว่ากรองในผ้าขาวบางก็ได้ พอกรองเสร็จแล้วก็ไปตั้งเตาไฟใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือ เดี๋ยวตัวเนื้อแป้งเนี่ยเขาจะนอนก้นแล้วจะทำให้ไหม้ พอตัวเนื้อแป้งเขาจับตัวเป็นก้อนเล็กๆก็คนแรงๆสักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็จะเนียนไปเอง แล้วก็ปิดเตาแก๊ส คนอีกสัก 2-3 นาทีค่ะ ให้เขาคลายร้อน ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วก็มาเริ่มห่อกันได้เลย นำใบตองมาวางซ้อนกันแบบนี้แล้วก็ตักแป้งหยอดนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็เอาตัวไส้วาง เอาตัวแป้งโปะอีกทีหนึ่ง แล้วก็จับด้านข้างของใบตองทั้งสองด้าน มาประกบกันแบบนี้นะคะ อีกมือหนึ่งก็ดันปลายเข้ามาหุ้มทั้งสองด้าน เนี่ยค่ะ หุ้มแบบนี้เลย อีกด้านก็ทำเหมือนกันเลย เสร็จเรียบร้อยก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้เตี่ยวเนี่ยคาด ใบตองจะสั้นไปนิดนึง แต่ก็โอเคยังใช้ได้อยู่สำหรับคนที่หาใบมะพร้าวไม่ได้ แล้วก็เอากลัดไม้ ใครไม่มีก็ใช้ไม้จิ้มฟัน เอาแบบใหม่ๆนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดปลายตกแต่งให้สวยงาม มาทำใบเตยกันมั่ง ใครจะเอาตัวไส้เนี่ยใส่ในตัวแป้งอย่างนี้เลยก็ได้ แล้วก็คลุก ตักขึ้นมาใส่ในใบตอง จับทั้งสองด้านขึ้นมา แล้วก็ดันส่วนปลายขึ้นมาหุ้มทั้งสองด้าน นี่เราจะใช้ใบเตยแทนใบมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใช้กลัดลงไป พอนึ่งออกมาเขาก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมนึ่งกันได้เลย ต้มน้ำให้เดือดจัดแบบนี้เลยนะคะ ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอม เอาขนมขึ้นนึ่งปิดฝาให้สนิท เราจะนึ่งไฟกลางค่อนแรง 15 นาทีนะคะ พอครบเวลาก็ยกขนมลงมา แล้วก็นึ่งใบเตยต่อให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นตัวค่อยมาแกะดูกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยมาแกะดูด้านในกันค่ะ สูตรนี้ไส้เข้มข้นกำลังดีไม่หวานมาก ตัดกับตัวแป้งเค็มนิดๆ อร่อยดีค่ะ